ยังเดินบนทางทางสายเดิม ยังคงต่อเติมแต้มแต่งความฝัน ลัดลบคืนและวัน
และเราจะมาดูกันนะครับคุณผู้ชมว่าวันนี้
เพื่อยืนยันให้ถึงที่สุด
การทำยางแผ่นโดยใช้วิธีการกวนในถาดด้วย
ไม่หยุดยั้ง ไม่ว่าพลั้งพลาดมากี่คราครั้ง
ซุปเปอร์ชีวภาพเป็นส่วนผสมนั้น จะ ทำกันอย่างไรและมีวิธีการอย่างไรบ้างมีส่วนผสมเท่าไหร่นั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมตามผมไปดูข้างใน
ไม่หยุดหวัง เท่าที่ยังมีลมหายใจ ในวันเวลาที่ทุกข์โศกโลกยังสดใสในดวงตา ผ่านความอ่อนล้ามาจนเข้มแข็ง ชีวิตยังดำเนินต่อไป
ก่อนที่เราจะเข้ามาตรงนี้นะครับคือโรงยางของเฮียตีนะครับและที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้าของผมนี้นะครับก็คือเป็นในส่วนด้านของยางที่เราเตรียมไว้นะครับเป็น ที่ว่าทำยางแผ่นในกระบะนะครับกวนในกระบะแล้วตอนนี้นะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับตรงหน้าของผมนี้ก็คือ คุณพี่จิ๋มนะครับที่เป็นพนักงานอยู่ที่ โรงยางของเฮียตีตรงนี้สวัสดีครับคุณพี่จิ๋มครับ ครับสวัสดีครับแล้วก็ คุณผู้ชมเห็นไหมครับที่ในส่วนตรงนี้นะครับก็คือยางที่ได้มีส่วนผสมของซุปเปอร์ชีวภาพตราดาวแดงของเรานะฮะ อัตราส่วนของการตวงนะครับอย่างที่ผมเกริ่นไว้ในช่วงแรกแล้วว่าจะพาคุณผู้ชมมาดูนะครับวิธีการทำกรรมวิธีการผลิตยางแผ่นโดยใช้ซุปเปอร์ชีวภาพตราดาวแดงของเราเป็นส่วนผสมในการ ผสมทำยางแผ่นตรงนี้นะครับ ครับคุณผู้ชมครับอัตราส่วนของการผสม ในการผสมยางแผ่นแต่ละแผ่นนะครับอย่างที่คุณพี่จิ๋มนะครับได้ผสมอยู่ในตอนนี้ก็คือใช้อัตราส่วนต่อกระบะหนึ่งน้ำยางสามส่วน และก็น้ำ เปล่าสองส่วนและก็ในส่วนของซุปเปอร์ชีวภาพดาวแดงของเรานะครับอย่างที่เห็นในถ้วยตวงนี้นะครับหนึ่งส่วนนะครับคุณผู้ชมนะครับตักขึ้นมาเต็มถ้วยตวงพอดีนะครับไม่ต้องกลัวครับว่า จะกัดมือนะครับนะแล้วก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ผสมลงไปในในถาดยางนะครับแล้วก็กวนให้เข้ากันและหลังจากนั้นก็จะรอให้ยางเซ็ตตัวนะครับได้ที่แล้วเราก็จะได้นำขึ้นไปสู่เครื่องรีดนะครับ
ยังเดินบนทางทางสายเดิม ยังคงต่อเติมแต้มแต่งความฝัน ลัดลอกคืนและวันเพื่อยืนยันให้ถึงที่สุด ไม่หยุดยั้ง ไม่ว่าพลั้งพลาดมากี่คราครั้งไม่หยุดหวัง เท่าที่ยังมีลมหายใจ ในวันเวลาที่ทุกข์ทน ยังคงเป็นคนผู้ยอม
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสวนยางของเฮียตีที่ตำบลบ้านนากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมในส่วนทางด้านการเดินทางคุณผู้ชมก็คงจะเห็นแล้วนะครับทิวทัศน์รอบๆเส้นทางที่เราเดินทางมาที่นี่กันก็มีหลากหลายพืชพันธุ์มากมายแต่ส่วนใหญ่แล้วที่นี่จะเป็นยางพาราครับซะส่วนใหญ่แล้วเราจะมาดูกันนะครับคุณผู้ชมว่าวันนี้การทำยางแผ่นโดยใช้วิธีการกวนในถาดด้วยซุปเปอร์ชีวภาพตราดาวแดงของเรา